อันนี้คือลูกค้าเอากระดาษขนาด A3 มาให้นะครับ มาให้เราทำคือ ย่อเป็น A4 นะครับ โดยวิธีการทำเนี่ย อย่างแรกเลยคือ เตรียมถาดที่เราใช้นะครับ ในเครื่องส่วนของเครื่องปริ้นนะสมมุติว่าถ้าเป็น ตัว T1 ใช่ไหมครับ ให้เราจัดวางกระดาษเป็นรูปแบบแนวนอนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวขึ้นมาด้านบนตัวนี้ เพราะว่าตัว กระจกที่อ่านนะครับ มันรองรับสูงสุดแค่ A4 เนาะ A4 หรือว่าใหญ่กว่าประมาณหนึ่งแต่ถ้าเป็นขนาดที่ใหญ่กว่านี้เราต้องทำเป็นแนวนอนเห็นไหมฮะ แต่ถ้าเป็น A4 เป็น A4 เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดู จะประมาณนี้เห็นไหมมันจะได้อยู่ แต่ถ้ามันเลยเกินมากกว่านี้มันจะหลุดออกนอกกระจก เราก็เลยต้องทำเป็นแนวนอน รวมถึงกระดาษด้านล่างด้วยนี่นะครับประมาณนี้พอจัดวางกระดาษได้ที่แล้ว เราติด ฟึบ ไป เราวางกระดาษแล้วนะครับจะใช้วางหน้ากระจกก็ได้หรือว่าจะฟีดด้านบนก็ได้นะครับ ส่วนตัวผมถนัดแบบนี้มากกว่าเสร็จแล้วเราก็กด Copy ครับ เราก็เลือกถาด A4 ครับที่เราใส่ไปเมื่อสักครู่ครับเป็นแนวนอนเนาะเป็นถาดที่1โอเค ทีนี้เราจะทำการย่อให้เป็น A4 ในส่วนนี้ ในส่วนนี้มันจะขึ้นอยู่แล้วครับ A3 to A4 เดี๋ยวให้ดูก่อนก็ได้กดมอเข้าไป มันจะมีย่ออยู่ครับ มันจะมีบอกว่า A3 A3 to A5 หรือว่า B4 to B6 อะไรเงี้ยประมาณนี้ มันจะมีบอกให้เราอ่านให้ชัดเจนครับนี่ A3 to A4 เราก็ทำการ กดได้เลยเนาะเสร็จแล้วก็เซฟครับ เซฟการตั้งค่าปุ๊บเลือกกระดาษเสร็จแล้วเลือกสี ขั้นตอนนี้เช็คให้ดีว่าเป็น2หน้าไหมถ้าอย่างนี้ถ้าอย่างนี้ลูกค้าเอามาให้หน้าเดียว เอามาให้หน้าเดียวแล้วก็ อันนี้เลยครับใส่เลยครับเสร็จแล้วก็กด แล้วรอสักครู่นึงครับเนี่ยครับ 70% โอเคเดี๋ยวเทียบกับ A3 ให้ดูนะครับ อันนี้คือการย่อเนาะอันนี้คือการย่อประมาณนี้ โอเคครับยังไง ชอบก็กดไลค์กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะครับขอบคุณครับ